ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพ่อแม่พี่น้องของวรดาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 15พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะคะพ่อแม่ท่านใด ที่มีโชคมีชัยก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านใดค่ะได้โชคได้ลาภก็ดีใจด้วยทุก ๆ คนนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ใส่เสื้อสีเหลืองเสื้อยืดนะคะ ที่อยู่ในร้านวรดามีขายนะคะ ตัวนี้ตัวละ 150 M ถึง XL นะคะ ท่านใดสนใจมีหลายสีนะคะ ดูจากคลิปวิดีโอของวรดาที่ผ่านมามีเสื้อยืดนะคะ หรือทักทายหรือ add ไลน์เข้ามา จากด้านบนนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยค่ะ วรดาผ้าครามร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เยื้องๆกับสำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ ช่องทางที่ท่านจะติดต่อและซื้อขายกันได้มีอยู่ 4 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 คือหน้าร้านนะคะ อยู่ตลาดสมเกียรตินะคะ ช่องทางที่ 2 คือช่อง YouTube วรดาผ้าครามช่องทางที่ 3 คือ Facebook นะคะ ช่องทางที่ 4 คือเพจ การที่ติดต่อก็ add ไลน์จากเบอร์โทรด้านบนนะคะ 0818725837 นะคะ หรือ inbox มา Messenger ก็ได้ไลน์ก็ได้นะคะ วันนี้วรดาก็ได้ผ้าซิ่นนะคะ สวยงามเย็บมาใหม่ ช่างเพิ่งเอามาส่งเมื่อเช้านี้นะคะ สวยงามทุกผืนนะคะ เป็นผ้าครามสีตะกอนเนื้องามมากๆ จากราคาผืนละ 1,900 บาท วรดาขายเพียงผืนละ 1,300 บาท อัดกาวเรียบร้อยผ้าสีตะกอทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้วรดาจะมายกให้พ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่น เขาเรียกว่าจิตรดาเปิดนะคะ จิตรดาเปิดตัวนี้มีพิเศษนะคะวรดาตัดมาใหม่เลยนะคะ จะมีกีบด้วยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ มีกีบสวยงามนะคะ แต่เป็นสปายเปิดนะคะคำว่าสปายเปิดจะเปิดออกมาแบบนี้นะคะ เปิดออกมาแบบนี้ซับกาวเรียบร้อยสวยงามนะคะ อันนี้คือสปายเปิดนะคะ เรียกว่าสปายเปิดนะคะ ถ้าแบบนี้เรียกว่าสปายเปิดหรือเรียกว่าสปายเกาะนะคะ เราใช้เอามาเกาะแบบนี้ได้สบายๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เอว30นะคะ สปายตัวนี้วรดาใส่ไม่ได้ เพราะวรดาเอว32นะคะนี่ค่ะวรดาใส่เอว32นะคะเป็นสปายเกาะอย่างนี้เรียกว่าสปายเกาะนะคะ อันนี้เอว30วรดาใส่เอว32นะคะวรดาใส่เอว32นะคะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้สวยงามนะคะ จาก 1,800แล้วขายเพียงผืนละ 1,300 บาทนะคะ ตัวนี้สวยนะคะวรดาออกทรงใหม่แบบใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ มีกระดุมเกาะตรงนี้ด้วยนะคะ มีกระดุมเกาะตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเอว30นะคะ FC ค่ะเอว30 ยาว 34 นะคะ 34 35 นะคะ ความยาวเกินกันก็นิดเดียวเพราะว่าผ้าแต่ละผืนยาวไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้ขายในราคา 1,300 บาทสปายเปิดนะคะ สปายเปิดมี 3 กีบหน้านะคะวรดาขอให้ยกขึ้นเป็น number 1นะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวนี้เพิ่งตัดมาใหม่เลยนะคะ number 1 1,300 บาทนะคะซับกาวเรียบร้อยทุกผืนนะคะ ตัวนี้เอว30นะคะ ใหญ่กว่าวรดาโอ้เล็กกว่าวรดานะคะ เล็กเล็กเพราะวรดาเอว32นะคะ ในคลิปนี้เราก็มีแต่แบบเปิดนะคะ สปายเปิดมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสวยงามทุกผืนนะคะ ผ้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามนะคะ วรดาเอาแต่ผ้าสวยๆงามๆไปตัดนะคะผืนละ 1,300 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังลายสวยงามมากนะคะเอว30นะคะ ตัวนี้สปายเปิดนะคะ เรียกว่าสปายเกาะนะคะ อันนี้เอวตัวนี้เอว32นะคะ อันนี้เอว32นะคะ เอวนี้32นะคะ number 2นะคะ number 2นะคะ ขายในราคาเดียวกัน 1,300 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะเอว32นะคะเอว32จะเอวเท่ากับวรดาใส่นะคะ อันนี้เป็นสปายเกาะนะคะ เรียกว่าสปายเกาะนะคะ แล้วแกะออกมานะคะ มีกระดุมด้วยนะคะ ตัวนี้มาใหม่ทำใหม่นะคะ มีกระดุมนะคะ3กระดุมนะคะ แบบสบายๆนะคะนี่ค่ะ เอวตัวนี้เท่าวรดานะคะ เอววรดา32นะคะ เห็นไหมคะใส่ นี่ค่ะ เอว32ใส่พอดีนะคะ นี่สวยนะคะนี่ค่ะ ใส่แบบนี้แล้วก็ติดกระดุมเข้ามานะคะ ใส่ง่ายๆสบายๆนะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยแน่นนะคะนี่ค่ะ เอว32นะคะ ตัวนี้ที่วรดาใส่นะคะเอว32 2นะคะ ที่วรดาใส่นะคะ สวยงามนะคะมีกีบด้วยอย่างนี้นะคะ สวยเอว32ขายเพียง 1,300 บาทสวยนะคะวรดาจะใส่โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ โอเคนะคะ number 2นะคะ ตัวนี้ number 2เอว32นะคะ 1,300 บาทสปายเกาะนะคะ ตัวนี้มีกีบนะคะ มีกีบ number 1ก็มีกีบ number 2ก็มีกีบ แต่ต่อมาตัวนี้จะไม่มีกีบนะคะ เป็นสปายเกาะเหมือนกันนะคะ ซับในอย่างดีซับกาวอย่างดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ซับกาวแท้แน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้เอว3เอว29นะคะ ตัวนี้เอว29นะคะ FC ค่ะ number 3นะคะเอว29ค่ะ ในราคา 1,300 บาทนะคะ บางคนบางท่านไม่ชอบที่มีกีบนะคะ ก็ใส่แบบนี้สบายๆเรียบๆนะคะ number 3เอว29ยาว35นะคะ35 34นะคะ อยู่ความยาวที่สุดผ้าประมาณนี้ แต่ตัวนี้ยาว35นะคะเอว29นะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะวรดาจะติด number และความยาวไว้ตลอดเลยนะคะในนี้ค่ะเอว29นะคะ ตัวนี้ FC ค่ะเอว29จ้าเอว29นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอว30นะคะ เอว30นะคะ FC ค่ะ สปายเกาะเหมือนกันนะคะ สปายเกาะเหมือนกันนะคะ ขายในราคาพิเศษ 1,300 บาทนะจ๊ะ อันนี้ขอยกเป็น number 4วรดาติดไว้เลยนะคะ ติด number ไว้เลยในนี้นะคะ มีทั้งความยาวมีทั้งเอวนะคะ ขายในราคาพิเศษ ผ้าคามสีตะกองามสวยมากนะคะ ในราคา 1,300 บาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของร้านวรดามีแต่สินค้าใหม่ๆนะคะ สินค้าคัดสรรเรียบร้อยนะคะ number 4 1,300 บาท สปายเกาะนะคะ สปายเกาะนะคะ สวยค่ะ number 4นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ งามจริงๆนะคะ สวยนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าสีอะไรก็ได้นะคะ ต่อมาก็เป็น number 5นะคะ Number 5อันนี้เอว30เหมือนกันแต่เป็นคนละลายนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เป็นสปายเกาะเหมือนกันนะคะเปิดมาแบบนี้นะคะเปิดมาแบบนี้เอว30เหมือนกันนะคะสวยนะคะวรดาจะติดขนาดไว้ทุกอันเลยนะคะติดขนาดไว้ให้เลยนะคะอันนี้เอว30เหมือนกันนะคะ number 5นะคะ FC ค่ะ number 5นะคะ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอโทรหาวรดาผ้าคามหรือแคปไว้แล้วส่งมานะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนจ้า number 5นะคะ number 5ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number 6นะคะ number 6นี้จะเป็นเอว34นะคะ FC ค่ะ34นะคะสปายเกาะเหมือนกันสวยงามพื้นใหญ่นะคะเอว34 34นี้ถ้าสมมุติเอวคน35ก็ใส่ได้เพราะว่าเลื่อนตะขอออกมานะคะหรือเอว33ก็เลื่อนเข้าไปได้นะคะถ้ายาว35นะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ number 6ค่ะเอว35นะคะ 1,300 บาทนะคะ 1,300 บาทค่าส่งก็รอนี่ค่ะอันนี้ดูด้านหลังอันนี้เป็นครึ่งท่อนนะคะสวยงามนะคะสินค้าของวรดามีจริงพร้อมขายนะคะมีจริงพร้อมขายนะคะ ต่อมาก็จะมาเป็น number 7นะคะ number 7อันนี้ก็เอว35นะคะเอว35เป็นสปายเกาะเหมือนกันนะคะสวยนะคะอันนี้สไลด์ 3T โทนนะคะ FC ค่ะสไลด์ 3T โทนนะคะเอว35นะคะ number 7นะคะอันนี้สไลด์ 3T โทนนะคะเป็นลายหมีใหญ่งามมากนะคะตัวจริงสีเข้มงามมากนะคะสวยจริงๆนะคะเข้มสวยงาม number 7นะคะ FC ค่ะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะรีบแคปเข้ามาเลยนะคะสวยจริงพร้อมขายนะคะเอว35ขยับออกเป็น36ก็ได้นะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายขายในราคาพิเศษนะคะแต่สินค้าสวยงามหรูนะคะใส่ผ้าคามของสกลนครได้ช่วยอุดหนุนคนไทยนะคะคนพื้นที่คนท้องถิ่นจะได้มีงานทำนะคะสินค้าก็ขยับเขยื้อน ต่อมาก็จะเป็น number 33นะคะตัวนี้33นะคะบรดานี่ค่ะตัวสุดท้ายเป็น number 33 เอว33เอว33ขยับเป็น34ก็ได้ค่ะเพราะว่าเราเป็นสปายเกาะนะคะเราเลื่อนได้นะคะสปายเกาะเลื่อนได้นะคะเลื่อนได้แท้แน่นอนเลยนะคะเลื่อนได้แค่ number 8นะคะ FC ค่ะ number 8นะคะ นี่ค่ะอันนี้ number 8ตัวนี้เป็นเอว33นะคะเอว33สวยงามมากนะคะคามสีตะกอสวยนะคะผ้าผืนนี้สวยงามมากนะคะ ผ้าคามแท้ของสกลนครสีตะกองามค่ะอันนี้เอว33ท่านสามารถขยับออกเป็น34ได้นะคะเลื่อนออกได้นะคะเพราะมันเผื่อไว้อยู่แล้วนะคะกว้างนะคะใส่สบายสบายนะคะอันนี้สปายเกาะนะคะท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะมีจริงพร้อมขายนะคะ และวันนี้วรดาก็จะมีตัวนี้มาด้วยนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายค่ะ สินค้าเราอันนี้คือเป็นก็เรียกว่ากระโปรงนะคะ กระโปรงหัวกระโปรงเอวสมอกนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ปกติตัวนี้ราคา 1,200 บาท แต่วรดาพิเศษให้สวยงามนะคะ อันนี้ลายจตุคามต้นตำรับของสกลนครนะคะ ช่วงนี้วรดาโปรพิเศษให้เลยค่ะเลยนะคะ ตัวละ 950 บาทนะคะ อันนี้ number 1นะคะลายจตุคามนะคะ ถ้าใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ number 1นะคะลายจตุคามนะคะ อันนี้เป็นหัวสมอกนะคะ เป็นเอวสมอกนะคะ เป็นเอวสมอกนะคะ หรือเดี๋ยววรดาขอสตาร์ทใหม่ก็แล้วกันนะคะเผื่อพ่อแม่พี่น้องท่านจะหลงนะคะ ท่านจะหลงนะคะเดี๋ยววรดาสตาร์ทเป็น number 10ก็แล้วกันนะคะ number 10นะคะเอวสมอกนะคะ เพียง 950 บาทนะคะวรดาสตาร์ทเลยนะคะเอวสมอกนะคะเอวสมอกด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเรียบนะคะ สวยนะคะลายจตุคามนะคะ number 10เพียง 950 บาทนะคะ ราคาพิเศษชิวๆให้เลยนะคะ 950 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคา 1,200 นะคะ ต่อมาก็จะเป็นลายหมีเล็กอันนี้ก็สวยนะคะ smock เหมือนกันนะคะ smock ด้านหลังนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะวรดาก็โปรให้เพียง 950 บาทนะคะ อันนี้คือ number 11นะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายวันนี้ เรานำเสนอให้ท่านสวยที่สุด สินค้างามที่สุดนะคะ สินค้าไม่ตกค้าง สินค้างามคามเข้มนะคะ สวยของดีจังหวัดสกลนครนะคะ number 11 950 บาทนะคะ ต่อมานี้ก็เป็นลายพิเศษนะคะลายเอสลายพระราชทานนะคะ ด้านหลัง smock เหมือนกัน อันนี้ด้านหน้านะคะ FC ค่ะ ด้านหน้านะคะ number 12นะคะ ยกขึ้นนะคะ ปกติลายเอสต้องขายได้ตัวละ 1,100 นะคะ แต่เราขายจาก 1,600 เราก็มาขายในราคาเดียวกันนะคะ 950 บาทนะคะ FC ค่ะ 950 บาทนะคะ number 12นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายสวยที่สุดนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ โอเคงามมากๆเลยนะคะ สินค้าเราสวยค่ะ number 12นะคะ12 number 12นะคะ 950 บาทนะคะ ต่อมาเป็นลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงก็สวย ลายนกยุงตัวนี้ปกติขายอยู่ 1,200 นะคะ แต่เราก็มาโปรให้เหมือนกันนะคะ เพียง 950 บาทนะคะ สวยค่ะ เอวสมอกเหมือนกันนะคะ สมอกด้านหลังนะคะ สมอกด้านหลังนะคะ สมอกด้านหลังจะยืดได้ใส่ได้ 28ถึง35 เลยนะคะ ลายนกยุงนะคะ ขอยกเป็น number 13 นะคะ FC ค่ะ number 13 จ้า number 13 นะคะ 950 บาทนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ 950 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะ แคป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 มาเลย สินค้าเรามีดีพร้อมขาย สินค้าเรามีจริงพร้อมขายจ้า ต่อมานี้ก็มาเป็นอีกนะคะ เป็นนี่5ส่วนนะคะ มาอยู่6ตัวเหลือตัวเดียวนะคะ FC ค่ะสวย จากตัวละ990 100 999วรดาขายเพียง850 บาทนะคะ850 บาทนะคะ FC ค่ะท่านใดสนใจรีบแคปนะคะรีบแคปรีบ add ได้มีตัวเดียวนะคะ อาทิตย์หน้าถึงจะมาอีกนะคะ วันนี้มีตัวเดียวกระโปรง5ส่วนนะคะ5ส่วนสม็อกหลังใส่สบายสบายน้องอองฟองก็ใส่ไปวัดได้งามใส่กับเสื้อยืดสวยค่ะแค่850นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ add ไลน์เข้ามาเลยค่ะ วันนี้คลิปนี้เราก็มีผ้าซิ่นสปายเกาะนะคะ มานำเสนอนี่ค่ะที่แบบวรดาใส่นะคะ ตัวนี้จะมีกีบมันจะไปแยกออกแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจแคป add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวรดาผ้าครามด้วยนะคะ เมื่อท่านต้องการสินค้าอะไรก็ add ไลน์เข้ามาหรือท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดานะคะ วรดาจะ add ไลน์ให้พ่อแม่พี่น้องท่านเองนะคะ บางครั้งบางวันก็ add ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าบางคนเป็น ID ก็ add ไม่ได้ขอให้ท่าน add เข้ามานะคะ ถ้าท่านไม่เข้าใจอะไรก็โทรหาวรดาได้นะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อุดหนุนวรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อนนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาวรดา